ดีค่ะ วันนี้
วันนี้
พวกเรา
เรา
จะมานำเสนอ
นำเสนอ
Project
โปรเจกต์
Approach
เอ็มโพส
เรื่อง
เรื่อง
Mango
ที่
มะม่วง
ม่วง
อ่ะ เรามารู้จักชื่อเด็กๆกันดีกว่า คนแรกชื่ออะไรคะ
น้องไทเกอร์
คนที่สองชื่ออะไรคะ น้องอินดี้ คนที่สามชื่อน้องอะไรคะ
เก่ง
น้องกูเกิล คนที่สี่ชื่อน้องอะไรคะ น้องพิงค์ คนที่ห้าชื่อน้องอะไรคะ น้องธนกร น้องยูกิ ต่อไปคนสุดท้ายน้องอะไรคะ
โอเค
น้องพัทคนแรก อันนี้เป็นผลงานอะไรคะ
ผลงาน
ระบายสีรูปอะไรเอ่ย
ม่วง
รูปมะม่วงสีอะไรคะ
เหลือง
สีเหลือง ต่อไปอันนี้อะไรคะน้องกูเกิล
ไอติมเขียวไม่กินเหลือง
ไอศครีมสีเหลือง ต่อไปอะไรคะน้องอิง เรามารู้จักส่วนประกอบของมะม่วงกันดีกว่า อ่า น้องไทเกอร์ อันนี้เป็นต้นอะไรคะ
มะม่วง
ต้นมะม่วง อันนี้เรียกว่าอะไร
ใบไม้
ใบไม้ ส่วนมะม่วงมีกี่สีคะ
ที่สองสองสี
สองสีได้แก่สีอะไรบ้าง
สีเขียว
กับสี
เหลือง
สีเขียวกับสีเหลือง ส่วนอันนี้เรียกว่าอะไร
ลำต้น
ลำต้น แล้วอันนี้เรียกว่าอะไรคะ
ราก
รากมะม่วง อันนี้เรียกว่า
ดอก
ช่อดอกมะม่วงใช่ไหมคะ ช่อดอกมะม่วง อ่า เก่งมาก ต่อไปเราจะมาดูพุดดิ้งที่เราทำกันดีกว่า เรียกว่าพุดดิ้งข้าวเหนียวอะไรคะ
เหนียว
ข้าวเหนียวอะไรนะคะ ข้าวเหนียวมะม่วง มะม่วงมีรสชาติเปรี้ยวหรือรสชาติหวานคะเด็กๆ รสชาติหวาน อร่อยไหมคะ อร่อย พวกเรา ขอจบ การนำเสนอ
การนำเสนอ
ขอบคุณค่ะ